สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกด้วย
Sagst du, Pemika?
ป๊าป๊าอยากไปดูผ้าไหมค่ะ
<laughs>
ไปดูที่ไหน
ไปดูที่ไหน
จะไปดูที่ไหน
ไม่รู้ค่ะ
Was möchtest du machen heute?
Heute gehen wir an einen Platz, wo Seide hergestellt wird.
อืมป๊า
Vielleicht, es regnet gerade. <laughs>
<laughs> ป๊าป๊าตื่นเช้ามาวันนี้ป๊าป๊าบอกว่า อยากไปดูเขาทอผ้าไหม อยากไปดูร้านผ้าไหมค่ะทุกคน เพราะป๊าป๊ามีหนังสือประเทศไทยใช่ไหมตอนนี้เราอยู่กันที่โคราชป๊าป๊าก็ดูว่า ที่โคราชมีอะไรให้เยี่ยมชมบ้าง แล้วป๊าป๊าก็ไปเจอผ้าไหมปักธงชัย แม่ก็เลยหาข้อมูลแล้วค่ะ มีเพื่อนๆส่งข้อมูลมาให้แล้วว่าจะต้องไปตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปกันค่ะว่าร้านเขาเปิดให้เข้าชมหรือเปล่าค่ะ ทุกคนก็เดี๋ยว เราก็จะออกไปกันทั้งๆที่ฝนตกนี่แหละเนาะ
แม่จ๋าครับ
ฝนตกไม่แรงฝนฝนตกไม่แรงจ้ะฝนละลืมเฉยๆ <laughs> อะไรเหรอ
วันนี้ไปดูภาพไหมแล้วอาทิตย์หน้าไป เอ่อสวนสนุกได้ไหมคะหนูอยากไป ไปนั่งรถไฟเหาะกับแม่จ๋า
อืมแม่ไม่นั่ง คนนี้มาสวัสดีค่ะก่อน
หนูอยากนั่งรถไฟเหาะ
<laughs> ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเตรียมออกไปกันค่ะ ออกมาจากบ้านแล้วค่ะทุกคนออกมาแล้วฝนเหมือนเริ่ม เหมือนเริ่มตก เขาเรียกว่าอะไรอะตกหนักกว่าเดิมอะค่ะ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคค่ะทุกคน <laughs> ป๊าป๊าอยากไปแม่ก็จัดให้ค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้เพิ่งออกจากบ้านมาค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ ถนนใหญ่ตรงเขาเรียกอะไรอะเส้นนี้ เส้นถนนปักธงชัยอะค่ะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอปักธงชัยค่ะทุกคนไปกันค่ะ Stop แล้วค่ะ ไม่รู้เขาพักเที่ยงกันหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาพักเที่ยงพอดีแต่ว่าพี่ๆใจดีมากเลยค่ะ <laughs> พามาดู นี่
เออน่ะดูได้นะ
พี่เขาบอกว่ามาแล้วจะได้ไม่เสียเที่ยว
นั่นแต่จะได้ไม่เสียเที่ยวไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะพามา
ไฟมันติดตรงเนี้ย
ไฟ
มันมันมันเป็นพัดลมปลั๊กพัดลมอ่ะ
ไฟ
เปิด
อันนี้สีอะไรเนาะ
เออนะ สีอันนี้ฟ้าฟ้าพุ่งฟ้า
เหมือนปีกแมงทับ
มันมันมันไม่ใช่ปี
มันจะเป็นเขียวเนาะถ้าเขียวปีกแมงทับจะเขียวอ๋อ
ถ้าปีกมันทับเขาตัดไปแล้วนะเขาตัดไปเมื่อกี้เอง
จ้ะ
อ่าเขาตัดขึ้นไปบนลานแล้วกี้ถ้าเป็นปีกแมงทับอันนี้จะเป็นฟ้าเครือเครือยืนดำพุ่งฟ้า
อืม อืม นี่ค่ะ ยืนดำพุ่งฟ้า ยืนดำคือเส้นอันนี้เนาะ
อ่า อ่านั่นแหละเส้นยืนมันนะ
นั่น
เส้นเส้น
ดำ
แหละเขาเรียกอันนั้นก็เส้นไหมนะ
ยืนยืน
เส้น
จ๊ะ
ดำพุ่งฟ้า
ยืนอันนั้นพุ่งอันนั้นไหมพุ่งสีฟ้า
อืม
ไหมทางยืนและไหมทางพุ่ง
ไหมไหมไหมทั้งยืนแล้วก็พุ่ง
อ่า
ใช่ไหมหมดอ่ะ
ไหมแท้ๆเลยค่ะ
ใช่
สวยมาก
ถ้าปีกมันทับก็ตัดไปเขาลังเขากำลังวันข้างบนนะ
จ้ะ
เครือนี่แหละที่เขาที่ทองไปก็ตัดเมื่อกี้เนี่ย
อย่างของป้านี่ก็
อืม
เป็นพุ่งพุ่งเขียว
ส้มล้วนๆใช่
อันนี้สีส้มล้วนๆสวยมาก อันนี้ก็เป็นเลื่อม
อ่า
อันนี้ก็สีเลื่อม
อ่า
นี่ก็ตัดไปก็มันจะเป็นพุ่งเขียวจะเป็นยืนตัวนี้แหละเป็นพุ่งสีเขียว
มันจะออกเหลือง
ยืนน้ำเงินเขาเรียก
เออยืน
ๆยืน
อะไรยืน
น้ำเงินยืนน้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเงินพุ่งเขียวตัดไปแล้ว
พุ่งเขียวที่ตัดไป อ่าแต่อันนี้อันนี้พุ่งสี
อันนี้เป็นพุ่ง สีกลีบบัวเนาะนี่สีนี้จ้ะ
สีม่วงที่เขาเรียกสีเขียวบัว อ่า
สวยมากเลยทุกคน สวยมาก
วิดีโอเล็กๆน่ารักเนอะ
<laughs> นี่ค่ะ
ตุ๊กตาเลยเนี่ย
ไหนลองพุ่งให้หนูดูจักนิดได้ไหม
อ๋อได้จ้ะ
โอ้ดูว่ายังเหนื่อยอยู่ <laughs> ไม่เหนื่อยแล้ว
อ๋อไม่เหนื่อยแล้ว เขาให้ทำไปคุยกันไปมีอยู่แค่สองสามคนเนาะเพราะว่าเขาหยุดกันหมด
จ้ะนี่ ป๊าป๊าชาวมาซีไซกันบีมาเคิน
อืม
นี่ค่ะ ใจดีมากเลยบอกให้ทำให้ดูก็
ไม่เป็นไรจ้า
ทำให้ดูเลย ดูสิ เออเอายังมุมไหน นี่ อันนี้
เริ่มต้นใหม่จ้ะ
อันนี้ยืนส้ม พุ้งส้ม
ใช่สีส้มสีแสดอะไรก็ได้
สีส้ม
มันก็แล้วแต่คนบางคนก็เรียกสีหมักสุกเนาะ
เออ ใช่จ้ะ ถ้าบ้านเราก็สีหมากเนาะ
อืมสีหมักสุกกับบ้านเราอะ
จ้ะ นี่ พอมือ
หนูพูดภาษาไทยหรือเปล่าคะ
พูด <laughs> พูดค่ะ
โอ้เก่งมาก ยายอยากมีจังเลยสิบกว่าปีแล้วนี่
<laughs> นี่
ตอนแรกเขาจะบินไปพักร้อน
จ้ะ
รถกันช้ากว่าไหมลูก
กูทันทักแต่คุณยายพูดเป็นได้ เพราะว่าลูกสาวคุณยายอยู่เยอรมัน
พอได้นิดหน่อย พอได้นิดหน่อยคุณจะทัก
<laughs> นั่นเทลีน่า
ช้างกระเชิญอะ
อ่า ดังกเชิญ
เขาลูกสอน
<laughs> จ้ะ
อืม
เจ้ามัน เชิญ
Dann wird da reingelegt.
ได้ไหมคะ ลูกตาบ้องเบลเหมือนนั่นแหละเหมือนตุ๊กตาเลยเนาะ
ตาใหญ่ ตาใหญ่
อืมทำไมตาโตจัง แม่แต่ตัวเล็กนิดเดียว ของยายที่ตัวจัมโบ้เลย
<laughs>
Füße helfen runter.
อื มนี่
สามีก็อยากให้มีลูกเนาะเขาก็ไปซื้อวิตามินอะไรให้เมียเขากินลูก อยู่เมืองนอก
<laughs>
เขาอยู่แฟรงก์เฟิร์ตนะ
อือหือ
อ๋อ อยู่แฟรงก์เฟิร์ตใกล้สนามบิน
ใช่ทำงานแฟรงก์เฟิร์ต
จ้ะ
แต่แม่อยู่บริษัทอยู่อีกรัฐหนึ่ง
Hm? Willst du mir meinen Arm nennen?
Ja, ich kann nicht arbeiten gerne.
Ja? Ist das denn sonst?
อืม
Die Finger von der Rose.
ทุกคน ตอนนี้ออกจากร้านผ้าไหมกันแล้วค่ะ จะพาเด็กๆมากินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง
มากินข้าวเที่ยงกันค่ะ ตอนนี้แวะอยู่ที่เทสโก้โลตัสปักธงชัยค่ะทุกคน ไปกันค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไป หาอะไรกินกัน แล้วก็จะได้ไปกันต่อ เดี๋ยวจะไปต่อที่ไหนกัน ยังไม่รู้ไปเดินเข้าไป
สามารถทำ
What is แวะดูอะไร
เดินมามา
เซเลน่าข้างในก็มีลูกไปเข้าไปข้างในก่อนไปกินข้าวก่อน
ป๊าป๊าเคยพาไปกดตู้กับน้องก็เลยชอบ ก็เลยอยากกดอีก
เดี๋ยวตอนกลับเราก็มากดกินข้าวอิ่มก่อน
Ja, Sela, wir dürfen nachher.
ไปแก้มเราไปกินข้าวดีกว่า
Nachher.
ไป แวะเติมพลังกันแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเข้าไปซื้อกาแฟให้ป๊าป๊าแป๊บนึงนะคะทุกคน คนอุ้นตัวดอก เอาเงินมาทำอะไรเนี่ย
หนูจะแลกกับแม่จ๋าหนึ่งร้อยเอ่อสิบใบหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ใบละร้อยสิบใบ
ค่ะ
จะเอาไปทำอะไรเยอะแยะ
หนูเอาจะเอาไปใส่ในกระเป๋าหนู พอหนูเปิดกระเป๋ามาเหมือนหนูมีเงินเยอะค่ะ เพราะว่ามีใบเยอะ
โอ้ยอยาก โอ้ยโอเค อ่ะสิบใบนะ
ๆขอบคุณค่ะ
เอาไว้ดูเฉยๆไม่ต้องใช้นะ ฮะ ให้ดูนับดู
หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบโอเค
โอเคเอาไปเก็บ
วันนี้เราอยู่ที่หมูกระทะแล้วค่ะ
อยู่ไหนนะอยู่ที่หมูกระทะ
อยู่ที่ร้านหมูกระทะแล้วค่ะ
วันนี้เรามากินหมูกระทะค่ะวันนี้แม่นัดกับเพื่อนวันนี้มื้อเย็นเราจะกินหมูกระทะปะปุใช่ไหมคะ
หมูกระทะ
ปะหมูกระทะปะปุไป ป้าแอมน่าจะมาแล้วเดี๋ยวไปในร้านกันค่ะทุกคน
แล้วชอบแอมยัง
เฮ้ย
ถึงแล้วค่ะร้านหมูกระทะ
ป่าเดินดีๆระวังให้ชนรถเขา แก้มไปแล้ว
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.